สนใจค่ะ ค่ะ และนี่นะคะคือน้ำเต้าดูดทรัพย์ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนะคะก็คือจะเป็นดวงกลมใสนะคะ และให้สังเกตที่บริเวณศูนย์กลางกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ก็จะมีดวงแก้วอยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งดวงแก้วนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่าดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดิค่ะ โดยดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดินะคะ ข้างในดวงแก้วเนี่ยก็จะมีภาพผู้เลี้ยงผู้รักษาค่ะ ภาพผู้เลี้ยงผู้รักษากายสิทธิ์จะเป็นคนที่ช่วยในการตามทรัพย์ตามสมบัติให้กับเจ้าของนะคะ โดยการตามนั้นก็จะต้องอาศัยบุญญาธาตุค่ะ เป็นพลังงานในการขับเคลื่อนค่ะ โดยการที่เราจะประจุพลังนะคะ ลงไปที่น้ำเต้าดูดทรัพย์นะคะ เพื่อให้มีอานุภาพนะคะ เราจะต้องหมั่นท่องสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เมื่อเราท่องสัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ ในมิติละเอียดนั้นจะเกิดเป็นพลังดวงบุญเข้าไปประจุที่ดวงแก้วค่ะ ดวงแก้วก็จะมีบุญญาธาตุในการขับเคลื่อนค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะไปดึงดูดทรัพย์สมบัติใดๆก็ตามนะคะ ในโลกธาตุที่เป็นของเราเนี่ยให้มาถึงเราได้อย่างง่ายดายค่ะ โดยพลังงานที่เราท่องเนี่ยนะคะ จะต้องมีพลังที่มากพอและเข้มข้นพอค่ะ ก็จะทำให้ดึงดูดทรัพย์เข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นดวงแก้วที่อยู่บริเวณศูนย์กลางกายนะคะ โดยที่ศูนย์กลางกายเนี่ยก็จะเป็นแหล่งพลังงานบุญค่ะ มีอานุภาพมากที่สุดนะคะ โดยจะหมุนขวาเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราคิดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ โดยให้หมั่นนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ แล้วก็ท่องสัมมาอรหังสัมมาอรหัง โดยอาจจะนึกเป็นดวงแก้วใสๆเนี่ยนะคะ ไว้ที่กลางท้องก็ได้ค่ะ พอนึกไว้ที่กลางท้องนะคะ ก็จะเหมือนมีพลังเนี่ยดูดเข้ามานะคะ เมื่อพลังนั้นเข้มข้นพอนะคะ ก็จะทำให้ดูดซับ ดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ การซื้อการขายของก็จะง่ายขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ โดยวิธีการสังเกตเนี่ย ให้เราสังเกตว่าเวลาที่เราท่องทุกครั้ง สบายใจทุกครั้ง ท่องทุกครั้ง เกิดความสว่างทุกครั้ง แปลว่าพลังงานของบุญเนี่ยได้ค่อยๆสั่งสมจนกลายเป็นพลังบารมี เมื่อพลังบารมีเข้มข้น ก็จะทำให้ทรัพย์สินนะคะดีขึ้น การเป็นหนี้สินต่างๆก็ค่อยๆเบาบางลงค่ะ ยังไงนะคะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน นึกเมื่อไหร่ก็สัมมาอรหัง บุญเกิดทุกครั้งแน่นอนค่ะ สาธุ